สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Living in Maryland กับ Nui Anunya นะคะ เหมือนเดิมเราจะกลับมาคุยกันเรื่องบ้านๆนะคะ กับ Nui Anunya ค่ะ ก็นะคะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ Nui นะคะอนัญญาเป็นไทย realtor อยู่ที่ Maryland ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอีสานภาษาลาว ภาษาไทยภาษาอังกฤษจัดมาเลยนะคะ โอเค มาคลิปนี้เราจะไปกันที่เรื่องที่ว่าเขาเรียกว่าวิดีโอที่จะพูดเกี่ยวกับการใช้ชีวิตใน Maryland นะคะ อะไรบ้างที่นุ้ยรักเกี่ยวกับ Maryland แล้วก็อะไรบ้างที่นุ้ยเกลียดเกี่ยวกับ Maryland นะคะ มาดูกัน ห้า หัวข้อใหญ่ ๆ นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ นุ้ยย้ายมาอยู่บัลติมอร์ตอนปี สองพันสิบสี่ นะคะ หลังจากแต่งงานแล้วก็ย้ายมาบัลติมอร์ซิตี้นะคะ แล้วก็อยู่ที่บัลติมอร์ซิตี้มา เจ็ด ปีแล้วเจ็ดนะคะ แล้วก็ย้ายณปัจจุบันตอนนี้นะคะ อยู่ที่ฮันติงทาวน์ที่คาเวิร์ดเคาน์ตี้นะคะ เพราะว่าพอมีคุณสกายเลอร์มีคุณโควิดมานะคะ ทุกคนก็เลยย้ายออกมาอยู่นอกเมืองนะคะ เพราะว่าก็จะได้มีพื้นที่กว้างขึ้นนะคะ มีสนามวิ่งหลังบ้านติดธรรมชาติประมาณนี้ค่ะ แล้วด้วยความที่ว่านุ้ยนะคะเป็น realtor ใช่ไหมคะ ก็จะมีโอกาสไปโชว์บ้านในหลาย ๆ ที่ทั่ว Maryland นะคะ ก็จะได้ไปเจอที่เมืองสวยๆ บ้านน่ารักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมืองที่แบบ High End สวย location ดี หรือจะเป็น area ที่กำลังจะ upcoming neighborhood นะคะ เราก็จะได้มีโอกาสไปเห็นบ้านสวยๆกัน ดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะว่าอย่างแรกนะคะที่นุ้ยรักเกี่ยวกับการใช้ชีวิตใน Maryland คือซีฟู้ดจ้า โอเค ใครก็เดาได้นะคะว่าอาหารนี่คือต้องเป็น top number one ของนุ้ยนะคะ Maryland เขานะคะจะมีอาหารทะเลที่อร่อยมาก ถ้าเปรียบเทียบกับเมืองอื่น ๆ ที่นุ้ยเคยไปมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบอารมณ์แบบเขาเรียกอะไรซานฟรานซิสโกนะคะแคลิฟอร์เนีย ชิคาโกหรืออะไรเขาก็มีของดีของเขา แต่สำหรับเราเราคิดว่า Blue Crab ของเราคือเป็น number one signature นะคะ ถ้ามา Maryland แนะนำเลยให้กิน Blue Crab ของ Maryland นะคะ ถ้ามาไม่กินปูถือว่ามาไม่ถึง Maryland นะจ๊ะ แล้วก็ส่วนคนที่ไม่กินปูไม่อะไรแพ้ปูอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีซีฟู้ดอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลานะคะ คือสรุปแล้วของอาหารทะเลเลิศสดอร่อยจับต้องได้นะคะ แล้วก็นอกจากอาหารทะเลแล้วเราก็มีอาหาร local อย่างอื่นนะคะ แล้วก็เราก็มี grocery store เนาะเพราะว่าอย่างกับนุ้ยนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าทำอาหารไทยกินเกือบทุกวัน เราก็จะมีไม่ว่าจะเป็น H Mart นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Greek World นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Lotte นะคะ ซึ่งก็จะอยู่ใน area ทั่วๆใน Maryland ของเราไปเลยนะคะทำให้การใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มีทุกอย่างสะดวกสบายนะคะ โอเค มาต่อกันที่ เรื่องที่สองนะคะ เหตุผลที่สองว่าทำไมนุ้ยถึงชอบ Maryland นะคะ มาดูกัน อันที่สองนี่คือจะเป็นจะเป็น Club Friday นิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าจะมีรักแล้วก็เกลียดในเวลาเดียวกัน โอเค เหตุผลที่สองที่ชอบใน Maryland นะคะ เพราะว่า Maryland น่าอยู่อยู่กับนะคะเขาเรียกอะไร มีความแบบธรรมชาติสูงนะคะ แต่ cost of living in Maryland ก็สูงไปด้วยนะคะ นี่คือ hate ของนุ้ยนะคะ cost of living in Maryland นะคะ จะค่อนข้างแพงถ้าเปรียบเทียบกับ average ราคาอื่นนะคะ กับเมืองใหญ่ๆ หลายเมืองเนาะประมาณ แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์นะคะ according to uh, Bureau of Economic Analysis นะคะ ก็จะสูงประมาณ แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ก็จะมีราคา tax แบบ หกเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ค่อนข้างแพง แต่ในขณะเดียวกันนะคะ เขา cost of living สูง แต่ว่า job opportunity โอกาสที่จะหางานนะคะ แล้วก็จะโตในหน้าที่การงานเนี่ย ก็ถือว่าเจ๋งเหมือนกัน ฉะนั้นแล้วเราก็จะสามารถมา balance กันได้ แต่ในฐานะเราที่ว่าเราอยู่ในเมืองนี้นะคะ ถ้า cost of living มันถูกกว่านี้นิดนึง มันก็จะดีมากเลยเหมือนกันค่ะ แล้วก็ hate อันที่สองนะคะ Club Friday the Series นะคะ ก็คือว่า Maryland ของเรานะคะ ค่อนข้างจะรถติดมากในช่วง rush hour ถ้าเป็นตอนเช้าก็ประมาณ แปดโมงถึงเก้าโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ตอนเย็นก็ประมาณ สี่โมงจนไปถึงหกโมงครึ่ง สี่ถึงหกนี่คือแน่นอนนะคะ เก้าสิบห้า หกเก้าห้า สี่เก้าห้า นะคะ แล้วก็เส้นที่เป็นไฮเวย์อีกหลาย ๆ เส้น แล้วก็ยิ่งเมื่อไหร่ถ้าฝนตกด้วยแล้วนะคะ คน Maryland ของเราก็เหมือนขับรถไม่ค่อยจะถูกจังหวะกันนะคะ อันนี้คือข้อเสียอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆ คนไหนนะคะอยากคิดจะย้ายมาอยู่ Maryland ก็ plan ตรงนี้นิดนึง ที่ สาม จ้าก็จะเป็นประมาณที่ว่าที่ที่นุ้ยชอบอยู่ที่ Maryland นะคะ คือ Maryland มีความหลากหลายนะคะ Maryland ของเราจะมีพื้นที่แยกเป็นส่วนใหญ่ๆประมาณ ห้า พื้นที่นะคะ ก็จะมี Eastern Shore นะคะ Eastern Shore ก็จะเป็นประมาณแบบนักท่องเที่ยวนะคะ บ้านติดแม่น้ำเป็น waterfront นะคะ เป็นทะเลอ่าก็จะเป็นอารมณ์แบบนักท่องเที่ยวไปอย่างที่นุ้ยบอก mention ทีแรกค่ะ หน้าร้อนเขาก็จะไปทะเลกัน enjoy นะคะ ไปเดินแบบไปดูม้าที่เป็นม้าแบบ wild horse นะคะ ยกตัวอย่างแบบนี้ แล้วก็ Western Maryland Western Shore เนี่ย ก็จะเป็นออกอารมณ์แบบ historic นะคะ เก่าๆ เงียบๆ ขลังๆ นะคะ แล้วก็ต่อมาเลยก็คือ Southern of Maryland นะคะ ภูมิใจนำเสนอก็คือ area ที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ area นี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบ kid friendly นะคะ มีความเป็นธรรมชาติสูง แล้วก็ราคาบ้านถ้าเปรียบเทียบกับ location อื่นก็ถือว่ายังจับต้องได้นะคะใกล้ ดี ซี ที่สำคัญแล้วก็คนที่อยู่ตรงนี้ส่วนมากก็จะทำงานใน ดี ซี ก็ไปแลนด์นะคะ Central Maryland คิดง่ายๆคือตำซั่วค่ะ แซบนะคะ มีทุกอย่างอยู่ในจานเดียวแต่แซบแล้วก็นัวนะคะ ก็คือว่าถ้าจะมองเป็นภาพ Central Maryland ให้คิดถึง Baltimore City ประมาณนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรวมตัว diversity นะคะ ดีมาก จะไม่ว่าจะเป็นคนขาวคนสีผิว คนเอเชีย คน Spanish คนกรีก คนอะไรเราก็จะอยู่กันแบบเป็น diversity ดีมากนะคะ แล้วก็อาหารก็จะเป็นอารมณ์แบบทุกที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจีนไทย ญี่ปุ่นเกาหลีบาร์บีคิว อะไรมีหมดค่ะ นี่คืออารมณ์ของ Central Maryland นะคะ แล้วก็จะมี Suburban นะคะ Suburban Area ก็จะเป็นเหมือนแบบไฮโซนิดนึงนะคะ อยู่ใกล้การเดินทางสะดวกสบายละทุกอย่างนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีเข้าแบบ ดี ซี สามสิบ นาทีเข้าบอลติมอร์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีความแบบติดความเป็นคุณหนูนิดนึงก็ก็ว่ากันไปนะคะ คือใกล้แหล่งช้อปปิ้งใกล้ร้านอาหารใกล้ทุกอย่างนะคะ อันนี้คือ suburban living ของเราแล้วก็อันสุดนะโอเค ห้า พื้นที่เรียบร้อย เหตุผลที่ สี่ นี้คือ Maryland ของเรามี สี่ ฤดูกาลนะคะทุกคน เพราะว่าอะไรมีฤดูใบไม้ผลินะคะ spring summer fall แล้วก็ winter นะคะ แล้วก็ครอบครัวของนุ้ยเองนี่คือทุกคนค่อนข้างจะรู้ถ้าเป็นเพื่อนในเฟซกันอยู่แล้วนะคะ ก็จะรู้เลยว่าเราเน่ะ activity เยอะ โดยเฉพาะ summer กับ winter นะคะ อารมณ์ summer เราก็จะเป็นแบบทะเลตัวแบบเปลี่ยนสีไปเลยค่ะ เดินป่าเดิน hiking นะคะ ไม่ว่าจะชอบ hiking นะคะ เราก็จะมี Shenandoah นะคะ เดิน hiking water rafting ใกล้ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชอบทะเลเราก็จะมีอย่างบ้านนุ้ยนะคะ สิบ นาที สิบห้า นาทีนะคะ ก็จะไป enjoy ที่ทะเลได้แล้วนะคะ แล้วก็มีแบบ national park นะคะ ให้ไปเดิน hike ให้ไปทะเลให้ไปตกปลานะคะ มี rafting มีคือกิจกรรมนี่คือ all year long สำหรับคนที่ชอบ outdoor นะคะ แล้วก็พอตก winter นี่ค่ะนำภูมิใจนำเสนอนะคะ เราก็จะไปสกีกันนะคะ เราก็จะจัดทริปสกีรีสอร์ทกันไปนะคะ แล้วก็ snowboarding ใครชอบอันไหนก็ไป หรือจะเป็น tubing ให้เด็กๆ อันนี้ก็เป็นอีก choice นะคะ ที่ทำให้ Maryland น่าอยู่มากสำหรับเราค่ะ มาเหตุผลที่ ห้า กันเลยค่ะ ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อนะ เหตุผลที่ ห้า ก็คือสิ่งที่นุ้ยคิดว่า Maryland นี่เก๋สุดแล้วนะคะ ก็คืออยู่ใกล้เมืองหลวงแล้วก็อยู่ใกล้เมืองใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ดี ซี นี่คือขับรถแค่ หนึ่ง ชั่วโมงจากบ้านนุ้ยนะคะ เข้า ดี ซี นะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นใกล้ ดี ซี ใกล้เวอร์จิเนียนะคะ ใกล้เดลาแวร์ใกล้นิวเจอร์ซีย์ใกล้ฟิลาเดลเฟีย แล้วก็ใกล้นิวยอร์กค่ะ แล้วก็การเดินทางก็สามารถที่ว่าจะขับรถเองไปได้รถส่วนตัวนะคะ หรือจะนั่งรถบัสนะคะ ที่เป็น Megabus หรือเป็น Greyhound นะคะ หรือว่าจะนั่งรถไฟนะคะ เข้าไปตรงได้เลยจากบัลติมอร์เนี่ยสามารถตรงยิงโด่งเข้าไปนิวนิวยอร์กได้เลยนะคะ เดินแป๊บเดียวก็ถึงไทม์สแควร์อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นเครื่องบินนะคะ เดินทางในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ เราก็มี Airport Support นะคะ ใหญ่ ๆ เลยก็คือ Baltimore Airport นะคะ จะเป็นเหมือนอาอารมณ์แบบ Domestic Central Hub Airport นะคะ หรือไม่ก็จะเป็น Airport ที่อยู่ใน ดี ซี แล้วก็อยู่ตรง Dulles Airport ที่ตรงอยู่เวอร์จิเนียนะคะ อันนี้ก็จะอารมณ์ International แล้วก็จะใหญ่เลยนะคะนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ชีวิตของเราทุกอย่างง่ายได้และเราก็ไม่แพ้เมืองไหนในอเมริกาเช่นกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะได้ information ดีๆ จากคลิปนี้นะคะคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ อยากรู้เรื่องไหนอยากไปที่ไหนของ Maryland จัดมาค่ะ แล้วเดี๋ยวนุ้ยจะมาทำเป็นวิดีโอออกมาให้แบบนี้ดูเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับ Nui Anunya กับเรื่องบ้านๆของเราใน Maryland จ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ